ผู้ใดมีสิบมีหา มีเศร้ามีลอย แต่ที่แน่ๆเขาเอาใส่สกอนเก่าบาทนะเด้อ เอาใส่ในเด้อ ลอยหนึงหรือเท่าใดก็สร้างอันนั้น เงินอยู่ในขันเป็นเงินของผู้เพิ่น ล่วงแล้ว เอาใส่ในขันไว้เพิ่น มากินมาทานน้ำเพิ่นมื้อนี้เพิ่น เพิ่นทานคือกันคือท่านเสียงท่านหมอลำเพิ่นจ้างมาให้เฮาเบิ่งเฮาอยากร่วมกุศลผลบุญน้ำเพิ่นกะ เอามาใส่ขันขาวๆให้ผู้เพิ่นล่วงลับดับขันไปสู่ปรโลกเบื้องหน้าอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าตายคำว่าตายนี่คือไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นทุกคนหนีบ่พ้น เหลือแต่คุณงามความดีที่สิเฮ็ดไว้ โอ้ยละโน ละว่าบุญเอ๋ย บุญผู้ใดเคยสร้าง ให้ตั้งใจไว้สองทางกุศลสร้างบนมาให้ใส่ ละผู้พันไลโลกา ผู้พลาโลกกวงเอาใส่ขันหมดเลยนะ เงินเพิ่นเด้อนั่นว่ามันเงินเฮาจักคนเด้อ เพิ่นเอาใส่ในขันคือเงินคือเงินผู้เพิ่นอยู่ในรูปพลัน แล้วผู้พลาโลกกวงจะไปข้าง อยู่วางใด แม่นไปข้างอยู่วางใด เหลือใจ เด้อ โอ้ยนา โอ้ ย ละนา สาธุสาธุนี่จะมันมีน้ำใจใจใสสะอาดปราศจากความเสียดายครับเนาะแม่เนาะ แล้วกราบนมัสการไปถึงพระคุณเจ้า เราขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระเถรานุเถระเจ้าผู้ทรงศีลงามสง่า ผู้เป็นเนื้อนาบุญของพระพุทธศาสนา รักษาพระธรรมวินัยใหญ่น้อยบ่มีพ่อยดอกด่างดำ ทุกเขตกำพอมพำเราเทวาผู้สถิตรักษาอยู่ในอารามกวง ละทั้งมเหสักลัดบ้านอภัยทาน ผู้ข้าแน่ ละขั้นบ่อนใดหมอลำบาบ่ถือบ่อนใดหมอลำบาบ่ควร มวลหมู่ญาติพี่น้องอภัยบ ง วางว่าก่อนอ่อนสดเด้ โอ้ย โอ้โอ้โอ้ยละนะ นี่แหละเพิ่นว่าเฮาฟังสวดอภิธรรมบรรลุปล้ำเป็นธรรมยิ่งใหญ่ในโลกาตลอดถึงทวยเทพเทวาผู้เพิ่นโมทนานำทำกันมาวนพร้อม สาธุเด้อ ให้ได้กุศลนับพร้อมไปนำกันเด้อทาน เพิ่นเสียสละมาทำทานสร้างกุศลให้พ่อเฮานี่ นี่บุญให้ได้ว่าส่งถึง ด้วยความตั้งใจอันลึกซึ้งถึงพ่อผู้ตายป่า มรณะเมืองคนห่างกัน อีกเข้ามือสาธุเด้อ ขอให้ไปถึงห้อง วิมานทองซื้อของพ่อ อย่าห่วงหลังเลยห่วงหน้าไปข้าของอยู่ปองใด ซุ่มลูกหลานลุงหน้าเอาอาน้อยใหญ่ เลี้ยงชีวิตอยู่ได้ไปหน้าอย่าห่วงหลัง เกิดมาแล้วก็ต้องดำรงชีพไปตามกรรม ผู้ใดทำความดีตอบสนองเอาไว้ไผผู้ทำกรรมให้ อบายภูมิ เป็นมองอยู่ ฉันขอบอกให้หัวพระธรรมเจ้าพนเรามา นี่ถึงศรัทธาเพิ่นว่าไว้ให้ใส่แกงแห่งพระธรรมพวกพี่น้องพากันหันพรคิดและชีวิตเท่ามันเหลือน้อยอย่าบังคอยสิได้เป่า เข้ามารีบบังเปล่าทำสร้างว่าส่วนบุญอย่าหาแนวว่าวุ่นใจคุณสิเป็นทุกข์และนำสมบัติในโลกาที่รักษาเอาไว้สมบัตินี้เอาไว้ใส่ว่ามันเอาไว้เป่าชีวิตเฮาสิมองมนวัตบนทนบ่ได้ใจสิห่อนมาถูกขังอันนี้จังสังขันคอย บ่บังคอยสิได้เป่า และฉันขอเว้าเหตุเขา นำเจ้าผู้ล่วงไป แล้วเพิ่นว่าสารนี่เขียนจากบุตรีไทยคณิงน้ำปิดตุเล เป็นตาสังเวทโอบิดาเลี้ยงขันใหญ่มา เดี๋ยวนี้มรณะเมียนตายไป ลดลวง คิดเห็นเด้ คิดเห็นเขาแต่พอเป็นผู้เลี้ยงเพียนตุ่มว่าต้อมกัน และแต่ก่อนนั้นเพิ่นยังอยู่ก็ดีเมิดปรากฏคือดีหลายคันบทไทยสิมา ไปใส่มาสิเห็นเจ้าสองเสือพ่อกับแม่ และพ่อปันมีหมื่นก่อนเอามาทอนไว้ใส่มือ ย่านลายเด้ ย่านแต่เจ้าไปตกอยู่เมืองนรก ตกไปทรมานตนอยู่อบายไข่นา ย่านผงกาผงแห้งจิกกินซีนตอน นอนนรกอยู่หมอย่านไปหอนก็เราล้น ก็เลยสร้างกุศลครั้งนี้ของบักใหญ่มหาศาล เพิ่นทำบุญทำทานส่งพอเอามือฟ้า และเทวดาให้น้ำหุ่มคุ้มปองเอ้ยของลำ และพ่อเอ้ย วิญญาณเจ้า ไปอยู่เขาหรืออยู่ห้วยดงดอนซ่อนป่า ไปอยู่ไออยู่นา อยู่ภูผาป่ากวางแดนดาวว่าเอาใด ไปอยู่ไกลอยู่ไกลใต้แผ่นดินสุดให้วิญญาณลอยหมุดแผ่นดินมา พี่ ละมาดีๆอย่าเครื่องแขน แม่นสั่งผายให้มาโลดโกดขาดขันบุญส่วนนี้ไปให้ผู้พ้นตาย ละว่า มา เด้อ มาเบิ่งมาเบิ่งบ้านหลังเก่าเจ้าเคยนอน มาเบิ่งหมอนเจ้าเคยหมุนเสื้อสนาเจ้าเคยเทิง ขันเจ้ามาถึงแล้วให้เจ้ามากินข้าวหวานข้าวลูกเจ้าแตงเลือดอันเด้อ มีทั้งขัวลาบก้อยซอยใส่ละใส่น้ำมีทั้งหวานทั้งสมขนมเนยคู่สู่ยางมีทั้งผลหมากไม่พลาล้วนคู่สุเนว แล้วว่า ดวงวิญญาณเอ้ย ให้เจ้ามาเอาถอนมาถึงดอนพออย่าจอดเด้อพอ ขั้นมาหอดป่าแต่อย่าแวะลิ้นมาอยู่เฉย เจ้าอย่าไปติดอยู่เกยหาดป่าหน้าดง อย่าไปหลงหนทางให้ย่างมาคืนบ้าน ให้เจ้ามาเอาทองกองกุศลกองบักใหญ่ ลูกเจ้าโตเด้อแต่งไว้เอาไปใส่สู่สวรรค์ ให้มาเอาเงินคำเอาเงินคำไปจ้างยมที่บ้านให้เพิ่นปล่อย ละปล่อยมาหาลูกเต่า ถึงยามเศร้า ก็จังคืน นา อิติปิโสภความือสิบนิ้วข้าพเจ้ายกขึ้นถวายต่างธูปเทียนทองจักกูทั้งสองอันงามแว่วาวถวายต่างประทีปแก้วดอกปทุมชาติบูชาพระบาทพระพุทธเจ้าอันงามยิ่งนักเป็นวงกงจักรทรงแปดประการพระองค์เสด็จไปแล้วพระทูลกระหม่อมแก้วเข้าสู่พระนิพพานพระองค์ทรงย่านตัวทางแดนไกลพระองค์สั่งไหวไหวภาวนาให้ว่าทุกขังอนิจจังอนัตตาทุกภัยมีมาให้แก่ได้ทุกประการเดชะพระนิพพานตั้งมั่นอุเบกขาโปรดสัตว์ตัวทิศทรงฤทธิ์แก้วกล้าทรงพระกรุณาหายทุกข์หายอ่อนพระองค์เล็งเห็นทั่วทุกตัวของสัตว์สวยพ้อยสวยไพ่ได้ทุกราตรีเดชะบารมีผลเก่าเกษาพระเสือเมืองทรงเมืองเลืองเรื่องนิทาจงมีความเมตตาแก่ข้าพเจ้าทั้งอรักษ์เทวาบรรดาเทวาสิบสองราศีทุกภัยยามียาได้มาปนพอพานเอากุศลในผลไปไกลเด้ออย่าได้ล่าวีพระอาทิตย์หกปีเป็นเพื่อนพิสมัยจันโทสิบหารักษาโพยภัยอังคารแปดองค์ทรงสินมาให้พระพุทธสิบเจ็ดเสด็จเข้ามารักษาตัวพระฤหัสสิบเก้าเขาสิงสู่เป็นคู่ถูกสิ่งพระเสาดีกิ่งกำลังสิบทิศเพิ่นมากับจัดทั้งมหาอุบาทเป็นที่ยุมราชลายกาดนักหนาศัตรูมิมาให้หมดมวยบรรไลศัตรูที่ไหนให้บรรไลที่นั่นล่าหูสิบสองมาช่วยป้องกันพระเสาเทวไหนช่วยกันรักษาพระการตัวกายช่วยปราบศัตรูทั่วทั้งชมพูยังมีภัยอันตรายเด้อพุทธังขัดแก้วพระแก้วเสด็จไปธรรมังขัดแก้วกันอุบัติจันไลสังโฆสังคสักกับจัดทรงไปขันอีพออยู่ที่ไหนเขามีชัยชนะแก่ตัวของเจ้าทุกสันฟ้าราศี ขันพ้นสร้างกุศลสิ่งใดขอให้ศูนย์ให้เพิ่มพูนบารมีพุทธังรักษาธรรมังรักษาอรหังวันทามิธาตุโยโหตุสัพพโสโหตุสาธุสาธุเด้อพอเด้อสุโขสุขขังเด้อพอเด้อเอาอ้ายเจ้าซ้ำทาย
อันนี้แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าความตายนี่แขนข้อทุกบาทยาง แม่นสิลงอาบน้ำก็ว่างไว้บ่เป็น บัดนี้ ผู้ขาสิได้เอิ้นดวงวิญญาณและทรงดวงวิญญาณของคุณพ่อ <laughs> คุณพ่อไส้แก่นจันทร์ อ่า จิตจันทร์ครับผม ได้เขามาลาปองกองบุญกองกุศล ผู้ขาจึงได้กล่าวคำว่าพระภูมิเจ้าทีแม่ธรณีเจ้าดิน ผีบ้านผีเงื่อนผู้ปกปักรักษาปู่ย่าตายายจงได้เปิดประตูไขปองทางให้คุณพ่อไส้ จิตจันทร์เขามาเอากองบุญกองกุศลด้วยเถิด
โอ้ย
ละว่าฟ้าเอ๋ยฟ้าห้องแลง เสียดายแห้งผู้ลาว หลวง ดวงวิญญาณอีพ่อเจ้าโอ้ยสิเนา เดือข้าง อยู่วังใด สิเนาข้าง อยู่วังใด ใส่เลิงเลิงโอ้ โอ้ยเด้อ เด้อ โอ้ยละนาง ละว่าโอดีสันนี่เพียงจากบทตีไทยขนิ่งน้ำปีตุเลศเป็นตาสังเวทโอโอนอนี่จังแม่นเว ละบ่อยากพาดปากเว้นเว้นหากกองเด้อทำไป บ่อยากไก่พ่อเขา แต่ว่าเว้นนักพาเว้น เห็นกันมาแต่ยังหน่อยเคยได้อุ้มได้ออก แต่ยังน้อย บาดยามโอ เอล ละพอแลนหายังบ่แล้วแม่ยังอุ้มเขาใส่เผา บัดนี้เจ้าพลาโลกไก่หนี ไปบ่ มีวันกลับเต่า คืนมาบ้าน ป่านนี้วิญญาณเจ้าเนาแดนใด บ่ได้ เอา ละผู้อยู่หลังยังโออาวข้านิ่งนำอยู่บ่แล้วมันยังแผ่วอยู่วางใจ ลูกหรือหลานก็จังได้เอาใจใส่กระทำบุญหวังเป็นทุนกองกุศลส่งไปหาเจ้า หนาวแดนใด ให้มาเอ้ยพี่ บุตรีถึงบุตตา พากันตูม หุ่มหอ พร้อม กันแล้วจังได้โหมเต้าเขาเฮ็ดบุญ ละว่าสาธุ สาธุ สาธุเด้อเทวบุตรอยู่สันหา เทวดา อยู่สัน สี ธรณีผู้อยู่ใต้ผู้สู่คำดอกแผ่นดิน วันแม่มือจนว่าสิ้นเป็นผู้ซื้อถือสารไปบอกดวงวิญญาณ คุณพ่อใช้จิตจันให้ด่วนมา ทางเอ พี โอ้ โอ้โอ้ พระคุณ พ่อนี้หาได้เท่า เอาแผ่นดินแผ่นฟ้าหาเท่ามือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใน โลกา อย่าแช่ ชื่อ โปรดช่วยเตือนพ่อนี้ให้รู้ตัว แม้ ถ้าดวงวิญญาณพ่อยัง อยู่ โปรดรับรู้เถิดนา อย่านายนี้ กราบขอพรพระแม่เจ้า ธรณี โปรดช่วยที ให้พ่อนี้ได้ พบสุขทุกชาติ และขันพอมีสุขแล้วให้เป็นแนวคำเติมขันตกถูกว่านั้น ขอให้พ้นจากบ่วงกรรม หลานผู้เว้าจำจำไม่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เท พา ผู้มีฤทธิ์พิชิตมารให้เล่า มม ให้เป็นคมคือขวัญพาเทวดา ให้น้ำโอ้ยซอย ขอให้ลอยละเลียว ไปถึงเจ้าพ่อผู้ตาย ให้เจ้ายับให้เจ้าใหญ่มา รับสิ่งกองกุศลเป็นผลมูลลูกหลานท่านส่งไปหาเจ้า หนาวแดนใด หนาวแดนใด ให้ไว้ เฝ้า สาวไว้ไว้ ให้เจ้า แลน และเป็นสายแน่ ทรงอยู่ให้เราได้ เดิน สู่สวรรค์ ให้เราได้ สู่ สวรรค์ เด้อลุง เด้อ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ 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 เด้อ ละนา สาธุเด้อ ผู้ขาก็คืนเกียบหลง สา